อยากคุยกับเธอ อยากปรับความเข้าใจ อยากสื่อสาร ไม่ใช่ ไม่ใช่คุยแล้วนินทานะ แต่เป็นการคุยแล้วปรับความเข้าใจ แล้วก็ทุกครั้งอ่ะ ที่ฉันได้ยินใครพูดถึงเธอ แล้วฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือ หรือพูดอะไรถึงเธอได้ หรือไม่ได้สามารถแสดงออกอ่ะ มันปวดใจทุกครั้งเลย มันเป็นการรับรู้ที่เจ็บปวด แล้วก็รู้ว่าเธอเองก็คงเจ็บปวดเหมือนกันที่บางทีฉันนิ่ง ฉันทำเป็นไม่เหมือนไม่สนใจ ไม่มีการสื่อสารใดๆ ฉันก็เพียงคิดว่าฉันอยากทำอะไรที่มันรอบคอบมากขึ้น แต่มันเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเพื่อเธอเลย ไม่ได้ปกป้องความสัมพันธ์ ไม่ได้ปกป้องเธอเลย มันทำให้เธอเนี่ยระมัดระวังตัวมากขึ้น มีกำแพงมากขึ้น กลายเป็นว่าฉันเนี่ยกลายเป็นคนที่เดินหลงทางเมื่อเธอหันหลังให้หรือเธอนิ่งเฉยไป มันพัง มันเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันพังพังทลายอ่ะ เพราะเธอตัดสินใจว่าโอเค เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น ไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอมีความสุขขึ้น ฉันเนี่ยสิอยากให้เธอกลับมา อยากจะอ้อนวอนเธอให้กลับมา อยากจะขอโอกาสเธออีกสักครั้งหนึ่ง ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอจะให้โอกาสไหม แต่ฉันน่ะจะปรับปรุงตัวเองนะ ครั้งนี้ฉันจะเป็นฉันที่มีความสุข แล้วก็ทำให้เธอมีความสุข ฉันจะเป็นฉันในเวอร์ชั่นใหม่ เธอต้อง เธอจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอน ฉันจะให้ความยุติธรรมกับเธอ ฉันจะให้ความถูกต้องกับเธอ และฉันก็จะใช้ความจริงใจในการคุยกับเธอด้วย ฉันจะเป็นฉันที่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่จริงๆนะ รับรองว่าเธอจะไม่เบื่อหน่ายคนคนนี้อีกแล้ว หรือฉันจะไม่ทำอะไรให้มันดูน่าเบื่ออีกแล้วอะ ที่ผ่านมาฉันอาจจะละเลยความรู้สึกของเธอไป แต่ตอนนี้ถ้าเธอให้โอกาสฉันอะ ฉันจริงจังถึงขั้นที่จะมีครอบครัว อยากจะมีครอบครัวไปกับเธอนะ แล้วก็จบทุกอย่างที่เธออยู่กับเธอไปตลอด เพราะฉันรู้สึกว่าฉันเจอคนที่ใช่แล้ว จริงๆฉันก็แอบรักเธอมานาน แล้วก็รู้ว่าเธอก็แอบรักฉันมานานนะ แต่ฉันเองที่ทำเป็นเฉยชาเอง ทำให้เธอรู้สึกว่าเธออยากพักผ่อนเธอเหนื่อย แต่ไม่คิดว่าเธอจะแบบพักผ่อนแล้วเหนื่อย แล้วก็เหมือนกลายเป็นพัด พัดพรากแยกจากห่างไปเลย ซึ่งกลายเป็นว่าเธอปิดกั้นความรู้สึก เธอปิดกั้นฉัน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เราแตกร้าวกันไป เธออาจจะเจ็บป่วยทางใจมากๆ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่า รังเกียจฉันไปเลย ซึ่งฉันน่ะอยากจะบอกเธอนะว่า ตอนนั้นฉันก็มีเหตุผลที่ฉันยังเลือกไม่ได้ หรือฉันยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ามันก็มีเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปไม่ได้ ทำให้เธอตัดขาด แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉันโดดเด่น ฉันพร้อมแล้วที่จะดูแลเธอที่จะปกป้องเธอ ฉันพร้อมที่จะสู้กับความสัมพันธ์นี้ ฉันจะทำให้เธอมีความสุขอย่างที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน เพราะฉันน่ะหลงไหลเธอมากๆ แล้วก็ไม่สามารถตัดเธอได้ แล้วก็จะไม่ให้ใครดูถูกเธอหรือดูถูกความสัมพันธ์ของเราได้อีก ฉันจะกลับมาเพื่อสู้กับความสัมพันธ์หรือสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความรักของเราแล้วก็เพื่อเธอนะ ขอแค่เธอให้โอกาสฉันก็พอ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ จากที่เราเห็นเนี่ยมีราศีมังกรนะคะ ที่ชัดมากๆเลย เอ่อ แล้วก็ มีราศีธนูนะคะ มีราศีธนู มีราศีมังกรนะคะ มีอะไรอีกขอดูก่อนนะ มีราศีธนู ราศีมังกร ราศีพิจิกนะคะ ราศีตุลนะคะ